สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะมาปิ้งย่างค่ะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวอีสานนะคะ มีปิ้งปลาปิ้งตับปิ้งหมูนะคะ มีหมูมีเนื้อมีเครื่องในหมู แล้วก็มีเครื่องในเนื้อวัวด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ปิ้งกินเองนะคะ ปิ้งเป็นของไหว้ค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษของทางอีสานใต้นะคะ หรือที่เรียกว่าแซนโดนตาค่ะ ตอนนี้พี่ก็กำลังจะปิ้งนะคะของไหว้เพื่อที่จะนำไปไหว้บรรพบุรุษนะคะ มีกุ้งด้วยนะคะ นี่ค่ะที่ ปิ้งย่างเสร็จแล้วก็มีนะคะ เราก็จะเลือกของที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ท่านชอบกินตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็มาทำค่ะ สำหรับที่เลือกมาวันนี้นะคะ ก็มีปลาดุกย่าง มีตับหมู ตับวัวนะคะ มีเส้นจี้นะคะ มีกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีปลาหมอย่างด้วยนะคะ เป็นของที่คุณพ่อคุณแม่ชอบทานตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้เป็นประเพณีทางอีสานใต้นะคะ หรือเรียกว่าวันศาสตร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแซนโดนตาค่ะ เราก็จะปิ้งย่าง กันต่อไปนะคะ จนกว่าจะสุกหมดนะคะ แล้วก็ไปจัดสำรับในการไหว้นะคะ ก็จะไหว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเลยนะคะวันนี้ ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชุตินัน Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องลาไปก่อนกับภาพปิ้งย่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิ้งย่างของไหว้ของพี่นะคะ ก็จะมีกุ้ง มีหมู มีเนื้อ มีปลา แล้วก็มีเครื่องในหมูและเครื่องในวัวนะคะ ปิ้งเสร็จแล้วเราก็จัดเป็นสำรับแบบนี้นะคะ เพื่อเตรียมขึ้นของไหว้กันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ